อเมริกาในเวลานี้ไม่ใช่อเมริกาเมื่อปี สองพันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัสเซียยูเครนหรือว่าเรื่องของความขัดแย้งในภูมิภาคอื่นๆเราจะเห็นว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการนั้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่สามารถได้อย่างใจปรารถนาซะทั้งหมดอำนาจของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปมากไม่สามารถที่จะสั่งการหรือไม่สามารถที่จะให้ผู้อื่นนั้นทำตามความตัวเองที่ตัวเองต้องการได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ดังนั้นแม้ว่าทรัมป์จะมีเจตนายุติสงครามก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วทรัมป์อาจจะกดดันได้ในฝั่งของใครฮะฝั่งของยูเครนท้ายแล้วในฝั่งของรัสเซียนั้นทรัมป์ไม่มีอำนาจที่จะไปกดดันรัสเซียฝั่งของยูเครนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอำนาจต่อรองมากมายนักยูเครนนั้นถูกบีบจากทั้งฝั่งของรัสเซียทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกาให้ยอมที่จะยุติสงครามหรือว่ายอมรับเงื่อนไขที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นเสนอเงื่อนไขที่ว่านั้นเนี่ยก็คือการต้องยอมสูญเสียดินแดนการที่ยูเครนจะต้องเสียดินแดนใดก็ตามเป็นชัยชนะของรัสเซียซึ่งยุโรปผู้นำหลายๆคนนั้นก็มองว่าการพ่ายแพ้ของยูเครนนั้นคือความพ่ายแพ้นะของยุโรปด้วยดังนั้นหน้าที่ของผู้นำยุโรปเหล่านี้เนี่ยก็คือว่าสนับสนุนสงครามนี้ต่อไปแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะลดการสนับสนุน
คือถ้ามองฝั่งของยูเครนนะคะ ก็ดูจะมีแรงกดดันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ การถูกโจมตีทั้งในพื้นที่ของการรบ แล้วก็การโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดความสูญเสียมากด้วย ขณะเดียวกันก็ดูจะโดนบีบด้วยข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขในการเจรจาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ประเมินฝั่งของยูเครนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม ฝั่งของยูเครนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอำนาจต่อรองมากมายนักในเวลานี้โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปยูเครนนั้นถูกบีบ จากทั้งฝั่งของรัสเซียทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกานะฮะ ให้ยอมที่จะ ยุติสงครามนะหรือว่ายอมรับ เงื่อนไขที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นเสนอฝั่งที่รัสเซียนั้นนำเสนอแต่ว่าเงื่อนไขที่ว่านั้นเนี่ยก็คือการต้องยอมสูญเสียดินแดนนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ทางยูเครนเองนั้นก็จะยอมรับได้ยากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยก็เหมือนพยายามที่จะ พยายามที่จะสู้ต่อไปนะโดยคาดหวังความช่วยเหลือนะจากทางฝั่งของชาติยุโรปแต่ว่าประเด็นก็คือว่าการสู้ต่อไปนั้นเนี่ยนะฮะ มันไม่เป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับยูเครนมากนักนะเพราะว่าเรื่องของการสนับสนุนด้านการทหารต่างๆก็ลดน้อยลงมากนะฮะ หมายความว่าสุดท้ายแล้วนั้นก็เป็นการยากเช่นเดียวกันที่ยูเครนจะสู้ต่อไปนะในสนามรบนี้ได้ในขณะที่รัสเซียนั้นอยู่ในฟากฝั่งที่ได้เปรียบนะอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะในเรื่องของ การหยุดยิงแล้วก็สัญญาสันติภาพเนี่ยใน ตัวแสดงทั้งสี่ตัวนั้นเนี่ยมีมุมมองที่ต่างกันนะในมุมของทาง ยูเครนนั้นเนี่ยต้องการการหยุดยิง นะแต่ว่าไม่ได้ จริงจังเรื่องของสัญญาสันติภาพเพราะว่ามันจะนำมาสู่การเสียดินแดนนะในฝั่งของทางรัสเซียนั้นเนี่ยนะฮะรัสเซียนั้นเนี่ยยังไม่ต้องการการหยุดยิงเพราะว่ารัสเซียยังได้ยังได้เปรียบอยู่ในสนามรบนะฮะ แต่รัสเซียต้องการสัญญาสันติภาพนะที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะหลังจากนั้นจึงนำไปสู่ข้อหยุดยิงนะเพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่เชื่อในว่าการหยุดยิงนั้นจะนำไปสู่สันติภาพได้หากว่าไม่พูดคุยกันอย่างจริงจังเรื่องเรื่องสัญญากันก่อนว่าจะตกลงตกลงกันยังไงนะฮะสุดท้ายแล้วก็จะกลับมามาถล่มกันอีกรอบได้นะฮะ ฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ต้องการให้หยุดยิงนะเพื่อที่จะลดอุณหภูมิความขัดแย้งลงแต่สหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ไม่ได้ อาจจะไม่ต้องการ จริงจังมากนักในเรื่องของสัญญาสันติภาพนะฮะแต่ว่าต้องการเหตุเฉพาะหน้าก่อนคือการหยุดยิงส่วนกรณีของทางนาโต้หรือว่าทางยุโรปนั้นเนี่ยผมมองว่า ไม่ได้ต้องการทั้งการหยุดยิงแล้วก็ไม่ได้ต้องการทั้งสัญญาสันติภาพเช่นเดียวกันนะฮะ ฝั่งของยุโรปนั้นหวาดกลัวว่าถ้าหากว่าการหยุดยิงนั้นหมายถึงความพ่ายแพ้ของทางฝั่งยูเครนแล้วก็การยอมรับสัญญาสันติภาพนั้นเนี่ยหมายถึงการที่ยูเครนจะต้องเสียดินแดนใดก็ตามเป็นชัยชนะของรัสเซียนะซึ่งยุโรป หลายๆผู้นำหลายๆคนนั้นก็มองว่านะ การพ่ายแพ้ของยูเครนนั้นคือความพ่ายแพ้นะของยุโรปด้วยดังนั้น หน้าที่ของผู้นำยุโรป เหล่านี้เนี่ยก็คือว่าสนับสนุนสงครามนี้ต่อไปแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะลดการสนับสนุนแต่ก็ไม่มีคำตอบว่าจะสนับสนุนได้อีกยาวนานแค่ไหนนะฮะแต่ที่ทำได้ก็คือยังต้องสนับสนุนสงครามยูเครนนี้ต่อไปแล้วก็มันประจวบเหมาะนะกับทางผู้นำของยูเครนเองนั้นเนี่ยก็อยู่ในเขาเรียกว่าภาวะขี่หลังเสือนะฮะก็คือ การที่จะ ยอมรับสัญญาสันติภาพที่ตัวเองจะต้องเสียดินแดนนั้นเป็นสิ่งที่ ยอมรับได้ยากมากนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ เลยต้อง ยังคงพยายามที่จะทำสงครามต่อไปแม้ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางแล้วนั้นเนี่ยก็เห็นแล้วฮะว่าคงจะสู้รบกับทางฝั่งของรัสเซียได้รัสเซียถล่มไปเมื่อคืนนะใช้อาวุธเยอะมากนะโดรนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลำขีปนาวุธเจ็ดสิบลูกนะ ถล่มเข้าไปในเคียฟแล้วก็ในเจ็ดภูมิภาคนะในรัสเซียมันแสดงให้เห็นว่ายังไงนะแสดงให้เห็นว่าทางของทาง
ค่ะ
ทางรัสเซียนั้นเนี่ยก็ยังคงมีกำลังในการที่จะทำสงครามต่อไปด้วยนะแล้วก็การทำสงครามของรัสเซียนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามในการบีบบังคับของสหรัฐอเมริกาในการที่จะให้มีการยุติสงครามนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เรามองในมุมของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัสเซียยูเครนนะหรือว่าเรื่องของความขัดแย้งในภูมิภาคอื่นๆนะเราจะเห็นว่า หรือว่าเรื่อง trade war กับจีนก็ตามนะฮะเราจะเห็นลักษณะร่วมอย่างนึงก็คือว่า สิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการนั้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่สามารถ ได้อย่างใจปรารถนาซะทั้งหมดนะฮะหมายความว่า อำนาจของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปมากไม่สามารถที่จะสั่งการหรือไม่สามารถที่จะ ให้ผู้อื่นนั้นทำตามความตัวเองที่ตัวเองต้องการได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะการที่อเมริกามีอำนาจลดน้อยถอยลงไปเช่นนี้เนี่ยนะ ก็ทำให้นะทำให้ ความ เป้าเป้าประสงค์นะของสหรัฐอเมริกาในพื้นที่สู้รบต่างๆนั้นเนี่ยก็ไม่อาจจะสามารถทำตามเป้าได้ด้วยนะหรือว่าจะพูดอีกแบบหนึ่งนะว่าแม้ว่าทรัมป์นั้นจะประกาศว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีนั้นจะยุติสงครามรัสเซียยูเครนได้ แต่ว่าอเมริกาในเวลานี้ไม่ใช่อเมริกาเมื่อปี สองพันหนึ่ง สมัยจอร์จ ดับเบิลยู บุช ไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นแล้วอเมริกาอำนาจลดน้อยถอยลงไปมากดังนั้นแม้ว่าทรัมป์จะมีเจตนายุติสงครามก็ตามแต่ว่าอำนาจของทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะมากมายเท่าเดิม เช่นเดียวกันดังนั้น สุดท้ายแล้วทรัมป์อาจจะ กดดันได้ในฝั่งของใครฮะฝั่งของยูเครนใช่ไหมฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วในฝั่งของรัสเซียนั้นทรัมป์ไม่มีอำนาจที่จะไปกดดันรัสเซียนะแต่ถ้าจะคิดต่อไปอีกว่าทรัมป์ต้องการที่จะกดดันรัสเซียในการยุติสงครามมากน้อยแค่ไหนนะผมคิดว่า priority ของทรัมป์นั้นเนี่ยนะฮะก็คือการ ปรับความสัมพันธ์กับรัสเซียมากกว่าการที่จะให้สงครามนี้ยุติลงนะเพราะว่าตัวทรัมป์เองแล้วก็บรรดา แกนนำในสหรัฐเนี่ย คงจะมองว่าสงครามนี้เนี่ยไม่ใช่สงครามของสหรัฐอเมริกา เป็นสงครามของยุโรป ดังนั้นสหรัฐอเมริกาจะต้องมาแบบรับแบกรับภาระสงครามนี้เนี่ยต่อไป ทำไมอย่างไรใช่ไหมฮะก็ เป้าหมายของสหรัฐอเมริกานั้นคงจะเป็นการฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซีย มากกว่านะผลที่จะได้สุดท้ายแล้ว ผลสงครามรัสเซียยูเครนในการเจรจาจะได้มากน้อยแค่ไหนนั้นเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียลดปฏิปักษ์กับทางรัสเซียลงเพราะว่า เป้าใหญ่ของสหรัฐอเมริกาสมัยทรัมป์ไม่ใช่รัสเซีย ผู้ขัดแย้งของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่รัสเซียแต่ว่าเป็นจีน นะดังนั้นคำ โจทย์ก็คือว่าทำยังไงที่จะโดดเดี่ยวจีนให้มากที่สุดนั่นคือโจทย์ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่ผ่านมารัสเซียนั้นเป็นพันธมิตรของจีนนะฮะทำยังไงที่รัสเซียนั้นจะ เป็นกลางมากขึ้นนะน่าจะเป็นเป้าหมายของสหรัฐอเมริกามากกว่าครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจอย่างมากนะคะ เป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาและคุณทรัมป์นะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณทรัมป์ก็ดูเหมือนจะเสียงเข้มนะคะ ที่บอกให้ทางผู้นำรัสเซีย stop นะคะ หยุดการโจมตีเขาระบุเอาไว้ในโซเชียลมีเดียของเขานะคะ แล้วก็ สื่อสารออกมาบอกว่าให้กลับเข้าสู่โต๊ะการเจรจานะคะ ทีนี้ท่าทีนี้อาจจะดูแข็งขันในแง่ของตัวอักษรแล้วก็ wording นะคะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์รุสตัมประเมินว่า เขามีความตั้งใจขนาดไหนที่จะกดดันรัสเซียให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาได้จริง หรือว่ากระทั่งการใช้ถ้อยคำเช่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมีอำนาจในการกดดันรัสเซียกดดันปูตินได้จริงๆหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ เป็นแค่ความเข้มข้นบนตัวอักษร นะใน Social Truth นะฮะแต่ว่าในภาคการปฏิบัติแล้วนั้นเนี่ยนะเรายังไม่เห็นการบีบบังคับ หรือว่าการ กดดันมากเพียงพอที่ทางทรัมป์นั้นจะมีต่อทางปูตินนะอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าถ้าเป้าหมายของทรัมป์นั้นน่ะคือการฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียมากกว่าในเรื่องของความสำเร็จนะในตัวสงครามนี้นั้นเนี่ยนะทรัมป์นะก็ย่อมนะที่จะ ทำอย่างไรนะที่จะที่จะ ลดความขัดแย้งกับรัสเซียลงนะ ถ้าหากว่าทรัมป์จริงจังในสงครามนี้มากกว่า นะ ถ้าทรัมป์จริงจังในสงครามนี้มากกว่าทรัมป์ก็ย่อมที่จะใช้แรงกดดันที่มีต่อรัสเซียใช่ไหมฮะผ่านมาตรการเช่นคว่ำบาตรให้หนักกว่าเดิมนะหรือว่าการส่งอาวุธไปเพิ่มเติมให้กับทางยูเครนส่งอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าที่เป็นอยู่แต่ว่าเราไม่เห็นภาพอย่างนั้นนะแสดงว่านะแสดงให้เห็นว่าตัวของทรัมป์เองตัวของสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยนะมีอำนาจอยู่เพียงแค่การกดดันฝั่งของยูเครนแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจในการที่จะกดดันฝั่งของรัสเซียเนี่ยได้อย่างแท้จริงครับผม
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะ อาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ทางสหรัฐเนี่ยพยายามที่จะเสนอแผนสันติภาพชุดของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็ถูกวิพากษ์ว่าเป็นแผนสันติภาพที่เงื่อนไขค่อนข้างจะเข้าทางรัสเซียนะคะ ทั้งให้การยอมรับให้ยูเครนเนี่ยยอมรับส่วนของการผนวกไครเมียเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ ทางรัสเซีย แล้วก็ให้ยอมรับการครอบครองในพื้นที่ สี่ จุดสำคัญทั้งลูฮันสก์ โดเนสก์ เคซอน แล้วก็ซาโปริเซีย แต่ว่าดูเหมือนว่าผู้นำยูเครนเซเลนสกี้จะไม่ยินยอมนะคะ อาจารย์ มองชุดแผนสันติภาพนี้ยังไง เป็นแผนที่เข้าข้างรัสเซียให้ความได้เปรียบกับรัสเซียจริงๆหรือเปล่าคะ
เป็นแผนที่อเมริกาเข้าใจรัสเซีย นะฮะ
เข้าใจรัสเซีย
เข้าใจรัสเซียว่าเข้าใจรัสเซียนะฮะว่าในสงครามนี้เนี่ยนะทางยูเครนกระทั่งว่าอเมริกาจะช่วยยูเครนแต่ว่าก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะรัสเซียในสงครามนี้ได้นะดังนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกานะก็ควรที่จะถอยมาเป็นคนกลางเหมือนที่ตัวเองกำลังทำอยู่ใน เวลานี้พยายามทำอยู่ใน เวลานี้นะ การที่จะเสนอแผนสันติภาพใดๆก็ตามซึ่งมันไกลกว่าความเป็นจริงเช่นจะต้องให้รัสเซียนั้นถอนจากพื้นที่ยึดครอง นะ สมมติว่าเสนอไปแต่คำถามว่าอเมริกามีแรงกดดันที่จะทำเช่นนั้นจริงให้รัสเซียถอดถอยไหมผมคิดว่าณเวลานี้ไม่มีอำนาจที่จะทำให้รัสเซียนั้นถดถอยใช่ไหมออกไปนะดังนั้น การพูดเช่นนี้คือการพูดอย่างเข้าใจทางรัสเซียว่าตอนรัสเซียนั้นต้องการอะไรในการที่จะจบสงครามนี้ได้นะรัสเซียจะได้อะไร จากในสงครามครั้งนี้ถ้าไปเสนอในแผนในลักษณะที่รัสเซียนั้นจะไม่ทำตามทรัมป์ก็คงที่จะไม่เสนอไปเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะเช่นว่าจะให้ถอนทหารต่างๆออกไปนะ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมานั้นทรัมป์พยายามเสนอหรือว่าแนวทางนโยบายของทรัมป์นั้นคือการเข้าใจว่ารัสเซียต้องการอะไร มากกว่า การที่รัสเซียควรจะทำอะไรด้วยซ้ำไปนะเช่นเรื่องของ security guarantee หรือว่าการรับประกันความมั่นคงที่ยูเครนนั้นเรียกร้องจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะว่าจะต้องมีการส่งทหารอเมริกาเข้ามาหรือว่าทหารนาโต้เข้ามาใช่ไหมจะเห็นว่าทรัมป์ไม่เคยพูดสักครั้งหนึ่งว่าจะส่งเข้าไป สาเหตุว่าทำไมไม่ส่งเข้าไปนะเพราะว่าทรัมป์รู้ว่าถ้าพูดไปเช่นนั้นเนี่ยนะรัสเซียไม่เอาด้วยแน่นอน แล้วถ้ารัสเซียไม่เอาด้วยแน่นอนอเมริกาก็ไม่มี ขีดความสามารถปัจจัยที่จะบีบรัสเซียให้ทำตาม ให้เอาด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องเสนอตามแผนความเป็นจริงที่ว่าจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่า จะอเมริกาจะไม่มีการรับรองการันตีใดๆให้กับทางยูเครนเพียงแต่บอกว่าจะอาจจะมีคนอเมริกันที่อยู่ที่เหมืองนั่นคือการรับประกันของสหรัฐอเมริกาซึ่งยูเครนก็ไม่รู้สึกว่าไม่เพียงพอนะไม่พอใจที่จะมีอยู่แค่นั้นนะแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้ผลักดันใดๆเรื่องของ security guarantee ที่เป็น รูปธรรมครับผมในขณะเดียวกันยูเครนเองก็ลำบากใจนะฮะว่าจะหักกับอเมริกาก็เจอมาแล้วนะในในเหตุการณ์ที่ทำเนียบขาวนะแต่ว่าถ้าจะยอม ยอมยินยอมทุกอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่อาจจะทำได้ อีกเพราะว่า หมายความว่าเป็นการยอมรับต้องเสียดินแดนต่างๆนะนะยูเครนก็เลยอยู่ในสถานะว่าในทางหนึ่งนั้นก็ ในทางหนึ่งก็ ไม่เสียงแข็งต่อสหรัฐอเมริกาแต่ในทางหนึ่งก็ยังคงไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่สหรัฐอเมริการ้องขอในหลายๆประเด็นแล้วก็พยายามที่จะไปขอความช่วยเหลือจากทางยุโรปให้มาแสดงบทบาท แทนสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในความเป็นจริงก็ทำได้ยากมากยุโรปเองก็ไม่มีขีดความสามารถศักยภาพในเวลานี้นะฮะยังทำแบบแบบนั้นไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาอีกห้าปีสิบปีถึงจะทำได้แต่ในเวลานี้ยังทำไม่ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าสงครามนั้นมันเดินไปทุกวันรัสเซียยึดพื้นที่ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันรัสเซียไม่ได้อยู่ในฝ่ายที่ถดถอยแต่ว่าอยู่ในฝ่ายที่ รุกเพิ่มมากขึ้นทุกวันครับคุณบีต้าครับ
จุดของฝั่งยุโรปนี่ก็น่าติดตามนะคะ มีบทความที่ระบุบอกว่าอเมริกานี่อาจจะไม่ได้มีความตั้งใจอย่างแท้จริงในการจะสร้างสันติภาพให้กับยูเครน ดังนั้นยูเครนจะหวังพึ่งอเมริกานี่ลำบากนะคะ แต่ว่ากับยุโรปเนี่ยแน่นอนว่ายูเครนหวังพึ่งพา เพราะว่าก็น่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้ารัสเซียแตกรัสเซียพังยุโรปก็มีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่ายุโรปเนี่ยก็ดูไม่ได้มีกำลังมากนะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะสามารถที่จะต้านทานฝั่งของรัสเซียได้นะคะส่วนที่เป็นเงื่อนไขสำคัญดูเหมือนว่าเป็นเรื่องของยูเครนกับนาโต้ด้วยนะคะ ที่เหมือนกับในสันติภาพแผนสันติภาพชุดนี้เนี่ยก็ระบุบอกว่า จะไม่ให้ยูเครนเข้านาโต้แต่ว่าให้ยูเครนเข้า อี ยู นะคะไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้นะคะ อาจารย์ประเมินว่าทางยุโรปเขาตัดสินใจอย่างไร เขาจะให้เข้ามาเป็น member ใน อี ยู หรือเปล่านะคะ แล้วก็อนาคตณวันนี้ไม่เข้านาโต้อนาคตจะเข้านาโต้ได้หรือเปล่าคะซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเข้าได้ รัสเซียยูเครนอาจจะมีปัญหาในอนาคตอีกครั้งหนึ่ง
ครับในส่วนของข้อตกลงสันติภาพที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแปลผลมาจาก ความสำเร็จในหน้าสนามรบ นะซึ่งความสำเร็จในหน้าสนามรบนั้นอยู่ใน อำนาจความได้เปรียบของทางรัสเซียนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเสนอมานั้นเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่นั้นก็เป็นไปตามที่รัสเซียต้องการนะฮะก็คือการที่ต้องต้องถอนจากให้ยอมรับการที่รัสเซียยึดครองดินแดนต่างๆนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการที่จะไม่ให้ยูเครนเข้านาโต้แต่ว่าจะให้ยูเครนนั้นเข้า อี ยู แทนผมคิดว่าอาจจะเป็นทางออกหนึ่งนะที่จะ บ่งบอกให้เห็นว่าในการเจรจานั้นก็ไม่ใช่ว่ารัสเซียได้ทุกอย่างนะไม่ใช่ยูเครนเสียทุกอย่างอย่างน้อยก็ให้ยูเครนยังมีได้อยู่นะนะก็คือการที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ย เข้า อี ยู สำหรับรัสเซียแล้วนั้นมองเรื่องนี้ยังไงนะ ให้เข้านาโต้นั้นรัสเซียไม่ยินยอม จะให้ส่งทหารของชาติต่างๆเข้ามาในนามนาโต้ แม้ว่ายูเครนไม่เข้านาโต้รัสเซียก็ไม่ยินยอมนะ จะให้ส่งทหารของยุโรปเข้ามาในนามส่วนแต่ละประเทศ นะ รัสเซียก็ไม่ยินยอมนะผมคิดว่าสุดท้ายแล้วนะฮะใน ในเกมครั้งนี้เนี่ยนะฮะ กระทั่งว่าการเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ของยูเครนรัสเซียก็ไม่ยินยอม ครับผม
แต่ว่าถ้าไม่ยินยอมแผนนี้จะเดินไปได้หรอคะอาจารย์รุสตัมประเมินส่วนที่เป็นเงื่อนไข จุดนี้ยังไงบ้าง
ครับผม การที่ รัสเซียเนี่ยจะไม่ยินยอมให้ทางยูเครนนั้นเข้าเป็น สมาชิกนะของ อี ยู นะ การเป็น อี ยู นี่ก่อน อี ยู เนี่ยมันคือตัวความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมือง นะไม่ใช่ด้านการทหาร นะถ้าเป็นการทหารนั้นจะเป็นในส่วนของ นาโต้ นะแต่ว่าถ้าเราลองคิดในมุมของรัสเซียนะฮะการให้ยูเครนนั้นไปเป็นสมาชิกของ อี ยู นั้นเนี่ยเท่ากับว่ายูเครนนั้นเนี่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปในทางด้านการเมืองแล้วก็ในทางด้านเศรษฐกิจแล้วนะฮะแล้วก็มันเป็นก้าวขั้นต่อไปนะก่อนที่จะการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้รัสเซียอาจจะคิดอย่างนั้นพร้อมๆกับว่าณเวลานี้ในยุโรปเองนะฮะ เริ่มที่จะไม่มั่นใจในเรื่องของนาโต้แล้วเราอย่าลืมว่ามีปัญหากับทางสหรัฐอเมริกา ยุโรปเองกำลังคิดว่าตัวของ อี ยู เองนั้นอาจจะต้องพัฒนาด้านการทหารด้วย โดยที่จะไม่พึ่งพาอเมริกา หมายความว่าจะเป็นกองกำลังของ อี ยู ขึ้นมานะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยการเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ของทางยูเครนนั้นเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงการที่ อี ยู นั้นเนี่ยอาจจะใช้กำลังการทหารหรือว่ามาประจำการด้านการทหารในยูเครนอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าทางรัสเซียนั้นก็จะไม่ยินยอมนะในเงื่อนไขที่เป็นอยู่นี้สุดท้ายแล้วนะรัสเซีย จะไม่ยอมกระทั่งว่าให้ทางยูเครนนั้นเข้าเป็นสมาชิกนะของทาง อี ยู ด้วยนะแต่ว่ารัสเซียต้องการสันติภาพในแบบที่ตัวเองต้องการซึ่งเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายนั้นลำบากใจรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทางยูเครนจะไม่เข้านาโต้เรื่องของการที่ยูเครนจะต้องยอมรับการเสียดินแดนนะใน สี่บวกหนึ่ง รัฐนะของ ยูเครนนะแล้วก็ การลดกำลังทหารนะของยูเครนเหล่านี้นะนั่นคือ ข้อเรียกร้องนะของทางฝั่งรัสเซียครับผม